ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจ คุยกันบ้างไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ จะได้แต่ฟังความคิดถึงล่องลอยไป พัดไปหาเธอและคนที่อยู่แสนไกลทำไมมันหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ ผมผ้าเป็นสิบปืนก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจ นานรอวันที่ฉันจะเจอเธอ ฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจ ถ้าถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเลย จะกอดให้หายคิดถึงเลย ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันบ้างไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ อย่าใจคนใครก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาเอาไว้ในตอนที่ฉันเคียงข้างคิดถึงฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอ ก็คือพื้นใจตลอดอย่างนี้ฝนพรำไปกอดใครนะเธอ อย่านี้ฝนพรำไปกอดใคร ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากก็แก้ไปคิดกระซิบเบาๆว่าคนคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากรีบฝนพรำไปกอดเธอในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไม่ก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากก็แค่ไปคิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธออยากอยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ